สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมขออนุญาตอัดคลิป คนที่ขายแต่ Family Set Family Set เนี่ยมันเป็นยังไง เจ้าของไอเดีย Family Set เนี่ยผมจะขอคุยกับเขาหน่อยเด้ กินทำไมเธอจะขายแต่เซตนี่มันเป็นยังไง
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
ขายดีมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นเซตที่ขายดีนะคะมันพอดีพอดี
ไหนเธอบอกว่าอยู่ในเล่มเมนูเธอเอามาดูดิปกติเธอขายเท่าไหร่เอาเล่มมาดูดิอ่ะไหนไหนไหนมาดูดิเอายกเล่มมาเลยจริงๆมันอยู่ในเมนูในเล่มอยู่แล้วใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยว
ถ้ามันไม่ชัดนะออกมานั่นแหละดีละไหน
ออกมาใช่ไหมคะอย่างนั้นเรา
จีบไว้จีบไว้
ก็ทำอย่างนี้เนาะ
อ่ะเธอมาดูดิอ๋อปกติมันอยู่ในเมนูอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้
อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนดูดินี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ที่เธอขายดีมากใช่ไหม แล้ววันนี้กินตลานะครับ เป็นคนบอกอยากลดนักลดหนามาดูกันทีนี้ว่ามันมีอะไรมั่ง แล้วมันมีอะไรดีกินตลาเมนูนี้ทำไมเธอถึงอยากจะขายแล้วมันขายดีอะ แต่วันนี้เธอบอกว่าเธอใจซาโจ้ลดมากเลย
เออ ใช่ค่ะวันนี้ลดราคานะคะ
อ่ะมีอะไรแนะนำ
พรีเมียมของเขานะคะนี่ค่ะ ปลาไหลตัวใหญ่นะคะ
โอ้โห
อันนี้เป็นปลาไหลตัวใหญ่เลยค่ะ
อ่ะไล่ไปเลยจ้ะมีอะไรมั่ง
อ่า แล้วก็มียำสาหร่ายนะคะยำสาหร่ายเท่าไหร่นะ
200 กรัมนั่นน่ะอยู่ในเซ็ตอ่ะนะ
200 กรัมนะคะโอเค ค่ะ ส้มตำแซลมอนทอดค่ะ
จริงๆอ่ะส้มตำเนี่ยซาโจ้บอกให้เปลี่ยนได้นะกินเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ค่ะเป็นแซลมอนย่างเกลือย่างซีอิ๊วก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคนี่ครับไฮไลท์ดูมีอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็ ซาซิมินะคะ
โอ้โห
มีไข่หวานมีซาบะ ปูอัด สแกลลอปนิวซีแลนด์ค่ะ
โอ้
ต่อด้วยแซลมอนค่ะ
โอ้โหหมดนี้เลยเหรอทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ทาโกะ ใช่ค่ะทั้งหมดนี่เลยค่ะ
โอ้โหปลาสามถาดเลยนะครับท่านผู้ชม
มีทูน่าโฮตาเตะแซลมอนแล้วก็ปลาไหลยังแอบมีตรงนี้ค่ะ
อ่ะกินไล่ดูนี่มีอะไรอะไรมั่งเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เป็นซุปนะคะ
อือฮะ
มิโซะซุปจะได้สี่เลยค่ะ
อือฮะ
ได้สี่ถ้วยแล้วค่ะแล้วก็ข้าวเป็นข้าวซูชินะคะ
อ๋อเป็นข้าวซูชิ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ได้สี่ใช่ค่ะ
ข้าวเปรี้ยวหวานนะ อ่ะแล้วนี่มีอะไรมั่งเนี่ย
โอเค แล้วก็อันนี้สลัดปลาเงินเราจะแยกให้นะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
สลัดอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะแล้วก็ แยกไป แล้วก็ พุงแซลมอนต้มซีอิ๊วนะคะเป็นพุงเป็นหัวปลานี่แหละค่ะ
โอ้โห
เป็นพุงรวมกันนะคะต้มซีอิ๊วค่ะ
โอ้ปลาไหลในลูกค้าชอบมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไซส์ใหญ่สุดใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดที่เราขาย à la carte 550นั่นแหละค่ะ
น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มอะไรให้ลูกค้ามั่งโอ้โหท่านผู้ชมดู
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดมีหมดเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ มีซีฟู้ดวาซาบิ โชยุขิงดองนะคะ
อ่ะสรุปราคาเธอทำโปรกี่วันกี่ยังไง
ราคาอยู่ที่1,299 บาทนะคะแต่จริงๆอ่ะจะขายพรุ่งนี้
โอ้โห
ลงวันผิดก็เลยขายวันนี้ไปเลย4 วันนะคะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ1,299 บาทนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ มีพิเศษนะคะ
อ่ะพิเศษยังไงเอาบอกดิ
ค่ะ ถ้าสั่งเซตนี้นะคะ
อ่าฮะ
โฟกา5ชิ้นนี้จาก550จะเหลือ199นะคะ
โอ้โห
ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ซื้อได้ในราคา199แต่ว่าต้องซื้อเซตนี้ก่อนนะคะโอเคค่ะ
ก็มีทั้ง ไฮโซแล้วก็
ทองหล่อนะคะทั้งสองสาขาเลยนะคะ ใกล้ที่ไหนก็สั่งที่นั่นนะคะ
เอา ต้องขอบคุณจินตลาเจ้าของ เซตนี้นะครับไอเดียเขาอยากขายมากมาดูด้วยว่ามันจะขนาดไหน